สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับมาแล้วครับมาแล้วตอนนี้ครับ เลขเมืองนอกเนาะครับเนาะครับสำหรับชุดเมืองนอกครับ งวดที่แล้วครับงวดที่แล้วค่ะขอโทษขออภัยครับทาง เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อครับ ครับ เลขเพิ่นมาแนวนี้เนาะครับเนาะครับมันก็หลุดไปครับ สำหรับเลขเบิ้ลเลขสเตทของเพิ่นก็เป็นหนึ่งหนึ่งซะครับ สำหรับเลขรูดของเพิ่นงวดที่แล้วครับงวดวันที่สิบห้าเนาะครับเนาะครับเพิ่นรูดไปที่เจ็ดครับเด่นเจ็ดแหละครับ ร่องหนึ่งครับ ครับจับคู่มากกับเจ็ดเจ็ดแหละครับมันออกเก่าเก่าเนาะครับเนาะครับห่างกันหลายอยู่ครับ ครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งสอง สองสาม เจ็ดแปดแหละครับ กับว่ามีเก่าจักตัวครับ ครับสองกับมาอยู่ครับแต่ว่ามันก็เป็นศูนย์สองสองศูนย์เพิ่นให้สองสามมาครับ เลขสามตัวเพิ่นขายหนึ่งสามเจ็ด สามเจ็ดสอง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ เลขเป่าของเพิ่นก็มาครับเพิ่นก็มั่นใจอยู่ครับงวดที่แล้วเพิ่นก็มั่นใจ สำหรับการเป่าของเพิ่นครับ ก็หลุดไปหมดครับ ก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อครับ ก็มันก็เป็นธรรมดาแหละครับสำหรับเลขสูตรเลขคำนวณนะครับเนาะก็มีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาครับ ก็เสียหายมันเป๊ะๆไปค่ะเป็นไปบ่ได้ล่ะครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะก็มีความเสี่ยงครับ ครับสำหรับผู้มักล่ะครับผู้คัดกับพลาดนะครับเด้อครับตัวเลขครับ เบิ่งไปเพื่อความเพลิดเพลินครับ ครับมีรุ่นมีหยังจักหน่อยยามมื้อแลงเนาะครับเนาะครับถ้ามีตัวเลขมาเฮาก็ได้พอรุ่น พอเสี่ยงไปครับ ก็สำหรับตัวเลขของเพิ่นกับเพิ่นก็มางามอยู่งวด งวดวันที่สิบห้านี่ครับ เพิ่นให้เป่ามาหลายครับงวดนี้เพิ่นก็ให้เป่ามาครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นเพิ่นให้มาตัวใดแน่ล่ะงวดครับ ของเลขเมืองนอกเนาะครับเนาะครับ เอาไปจับไปบายเพิ่นเป่าอย่างเดียวล่ะครับงวดนี้ครับ เพิ่นมั่นใจอ่าคือว่าเป่าเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขครับ ครับเข้ามาเบิ่งต่อเลยครับเด้อครับต่อ ครับเป็นมื้อวันศุกร์เนาะครับเนาะวันศุกร์ที่สิบเจ็ดแล้วครับ หลังจาก เมืองนอกฟันไปหนักๆแล้วครับงวด วันที่สิบหกเป็น รัฐบาลไทยก็ถือว่าโอเคมากงามครับ มาไปต่อเลยครับเด้อชุดนี้ครับ ชุดแก้มือเพิ่นว่าครับ ชุดแก้มือของเลขเมืองนอกครับ เป็นงวดวันที่สิบเป็นลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ลาวพัฒนางวดวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด พฤษภาครับมื้อแรกนี่เนาะครับเนาะค่ะหกเจ็ด ครับบ่ยังมากมายเพิ่นว่าครับเอาไปเลยครับ เพิ่นรูดไป รูดไปที่หกครับ รูดตัวเดียวไปเลยที่หก ครับตัวร่องของเพิ่น เลขร่องครับ เลขร่องที่สามครับเลขร่องครับ ครับตองสามไปเลยครับ ก็เลขตองสามไปเลยสำหรับตัวตัว ตัวร่องของเพิ่นครับ ร่องไปที่สาม เลขจับคู่ เพิ่นจับคู่มาทั้งหมดหกคู่ครับ ก็มีหกเจ็ดนาะครับเนาะครับ หกเจ็ด หกเจ็ดแล้วก็หกสี่ หกสี่ครับ สาม สามหก หกหนึ่ง รูดหกนะครับเด้อเอาหกไปรูดเลยครับ กับตัวสุดท้าย หกหนึ่ง กับหกห้าแล้วครับอีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งหกห้านะครับเนาะ หกห้า ตัวสุดท้ายก็หกหกแล้วครับ ครับหกหกครับ ก็มีแค่นี้ครับสำหรับตัวเลขสามตัวครับ เพิ่นให้ล่องไปที่สามนะครับเด้อครับเพิ่นก็จับมาสามหกตัวเดียวคู่เดียว ครับสี่หกก็มีครับ สี่หกก็จับมาห้าหกครับ ครับห้าหกเป่าหกครับเป่าหก หกหกครับ สำหรับเลขสามตัวเพิ่นให้มาสองสามหางครับ เลขสามตัวมีสามหางนะครับเด้อครับมี สี่ หก ห้า สี่หกห้า หก ห้า ห้า ตัวสุดท้ายหนึ่ง สี่ หก ให้มาเทละสามครับ อันนี้เป็น ตัวเลขของเมืองนอกครับชุดเมืองนอกนะครับเด้อครับ เมืองนอกเมืองนาครับเมืองนอกครับ ครับมีเขามีรุดเนาะครับเนาะของเพิ่นก็แตกสามตัวก็มี เมืองนอกครับ ครับเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับ ตัวเลขงามๆครับเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี สุผู้สุคนครับ ครับมาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นครับ เลขน้อยๆปล่อยเลยครับ เป็นงวดวันที่สิบเจ็ดครับวันที่สิบเจ็ด สำหรับเลขรูดของเพิ่นรูดไปที่หกครับ เด่นหกเลยครับเด่น เด่นหกตัวนี้ร่องครับ ร่องสามครับ ตัวร่องนะครับเด้อครับจับเบิ้ลก็ได้ครับสามสามก็ได้ครับ จับเบิ้ลก็ได้ครับ ตัวกลม เพิ่นกลมไปที่ มันกลมไปที่สี่หกสี่ครับหกสี่ตัวกลม หกห้าครับหกห้ามีกลมสองครับ บอลุดครับงวดนี้เพิ่นว่า รับรอง พันเปอร์เซ็นต์ ครับ หกห้าห้านี่ก็งามครับมางามแล้วครับเนาะครับ เอา สำหรับตัวเลขครับ สำหรับตัวเลขครับอันนี้เป็นชุด เลขเมืองนอกครับลาวพัฒนาเมืองนอกเนาะครับเนาะครับ ครับมาเบิ่งครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับ ก็อีกบ่โดนครับ ครับเพิ่นก็มาซ่าแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะครับ สำหรับงวดก่อนเพิ่นก็มาเร็วแหน่จักหน่อยขอเพิ่น ครับงวดนี้เพิ่นก็ให้มาครับตามปกติของเพิ่น ครับ รูดไปที่หกครับจับคู่มากะมีหกคู่หกเจ็ดหกสี่กลม สามหกหกหนึ่งหกห้าหกหกครับบ่หลุดครับเพิ่นว่างวดนี้ มาแท้หกครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ตัวเลขของเมืองนอกนะครับเด้อครับ เอาไปโชคไปหมานไปร่ำไปรวยครับ เพิ่น ครับงามๆเด้อครับเด้อเอามาตอนมาฝากสำหรับตัวเลขครับ ครับพิจารณาเบิ่งครับสำหรับผู้มักผู้คัดกับพานครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะแนวทางครับ ครับ ชุดนี้ชุด ชุดขอแก้มือครับขอแก้มือเพิ่นก็ว่าของเพิ่นก็มางามครับ งวดที่แล้วก็มางามอยู่เนาะครับเนาะก็ได้เบิ่งนำกันครับสำหรับตัวเลขครับ ครับมีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับทางช่องเชียงยาพาเลาะก็สิ ลาพี่ลาน้องล่ะครับขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆเด้อครับเด้อครับมื้อแลงนี้ครับ ครับลำๆรวยๆสุผู้สุคนนะครับเด้อครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ